แจ้งข่าวดีนะคะ เตรียมโอนเงินช่วยเหลือล่าสุดในเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมนี้ กลุ่มไหนจะได้รับเงินช่วยเหลือในรอบนี้ไปสรุปให้ฟังในคลิปนี้ค่ะ ก่อนไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวสารพร้อมๆกันนะคะใครมาดูเป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะส่วนคนที่กดติดตามกันแล้วค่ะไม่พลาดส่วนคนที่กดติดตามกันแล้วนะคะรับรองว่าไม่พลาดสิทธิประโยชน์ดีๆจากทางภาครัฐแน่นอนนะคะเกดนำมาแชร์มาเล่ามาบอกต่อให้ทุกคนได้ฟังเป็นประจำค่ะสำหรับในคลิปนี้ก็เช่นเคยนะคะมีการอัปเดตข้อมูลการจ่ายเงินช่วยเหลือล่าสุดในเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคมนี้นะคะสำหรับกลุ่มนี้ค่ะตั้งใจฟังกันให้ดีนะคะฟังให้จบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ได้รับสิทธิ์เองหรือเป็นญาติพี่น้องนะคะฟังจบแล้วก็ฝากแชร์ออกไปด้วยนะคะเป็นข้อมูลดีๆค่ะข้อมูลข่าวสารนี้นะคะต้องขอบคุณ Facebook Fanpage สวัสดิการทันข่าวด้วยนะคะเขาได้แชร์ข้อมูลให้กับผู้ติดตามพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะคะได้รับทราบเกี่ยวกับเงินช่วยเหลือนะคะโดยการโอนเงินช่วยเหลือครั้งนี้นะคะจะเป็นการโอนเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยด้านพืชปี 2565 นะคะได้ขยายกรอบระยะเวลาการช่วยเหลือหรือว่าการโอนเงินนะคะจนถึงเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะโดยจะโอนเงินให้ผู้ประสบภัยที่เหลือจนครบแน่นอนนะคะหลักเกณฑ์ที่เกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินจะได้รับการช่วยเหลือนะคะจะต้องเป็นเกษตรกรที่ได้ขึ้นทะเบียนไว้กับหน่วยงานที่กำกับดูแลแต่ละด้านของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก่อนเกิดภัยพิบัติและมีพื้นที่การผลิตเสียหายสิ้นเชิงอยู่ในพื้นที่ที่มีประกาศเขตภัยพิบัติฉุกเฉินนะคะโดยแบ่งออกเป็น3ส่วนหลักๆดังนี้นะคะตั้งใจฟังกันให้ดีแล้วก็พิจารณากันนะคะว่าเราจะได้รับสิทธิ์หรือไม่ค่ะส่วนที่1ค่ะด้านพืชนะคะจะช่วยเหลือตามจำนวนพื้นที่เพาะปลูกที่เกิดความเสียหายจริงแต่ไม่เกินครัวเรือนละ30ไร่นะคะโดยข้าวนะคะช่วยเหลือไร่ละ 1,340 บาทพืชไร่และพืชผักไร่ละ 1,980 บาทไม้ผลไม้ยืนต้นและอื่นๆนะคะไร่ละ 4,048 บาทนะคะเราสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานการเกษตรใกล้บ้านเลยนะคะส่วนที่2ค่ะจะเป็นด้านประมงนะคะเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงกุ้งหรือหอยทะเลจะได้รับการช่วยเหลือไร่ละ 11,780 บาทปลาหรือสัตว์น้ำอื่นๆที่เลี้ยงในบ่อดินนะคะหรือนาข้าวหรือร่องสวนไร่ละ 4,682 บาทโดยช่วยเหลือรายละไม่เกิน5รายนะคะสัตว์น้ำที่เลี้ยงในกระชังหรือบ่อซีเมนต์ตารางเมตรละ368 บาทโดยช่วยเหลือไม่เกินรายละ80 ตารางเมตรค่ะในกลุ่มนี้นะคะสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานประมงใกล้บ้านค่ะและกลุ่มที่3นะคะจะเป็นด้านปศุสัตว์ช่วยเหลือในการจัดหาอาหารสัตว์วัคซีนและเวชภัณฑ์กรณีสัตว์ตายหรือสูญหายช่วยเหลือตามจำนวนที่เสียหายจริงแต่ไม่เกินจำนวนที่หลักเกณฑ์กำหนดโดยจำแนกตามชนิดของสัตว์และอายุของสัตว์อาทิเช่นโคอายุน้อยกว่า6เดือนจนถึงอายุมากกว่า2ปีขึ้นไปอัตราตัวละ 13,000 ถึง 35,000 บาท กระบืออายุน้อยกว่า 6 เดือนจนถึงอายุมากกว่า 2 ปีขึ้นไป อัตราตัวละ 15,000 ถึง 35,000 บาท อัตราตัวละ 15,000 ถึง 39,000 บาท โดยช่วยเหลือไม่เกินรายละ 5 ตัวนะคะ ในส่วนของสุกร แพะแกะ อายุ 1-30 วัน ตัวละ 1,500 บาท อายุมากกว่า 30 วันขึ้นไปตัวละ 3,000 บาท โดยช่วยเหลือรายละไม่เกิน 10 ตัวนะคะ ไก่พื้นเมือง ไก่ไข่ ไก่เนื้อ เป็ดไข่ เป็ดเนื้อ อายุตั้งแต่ 1-21 วันจนถึงอายุมากกว่า 21 วันขึ้นไปนะคะ อัตราตัวละ 20-100 บาท ช่วยเหลือรายละไม่เกิน 1,000 ตัวนะคะ ในส่วนปศุสัตว์นี้ค่ะ ใครสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานปศุสัตว์ใกล้บ้านเลยนะคะ โครงการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยด้านพืชนี้นะคะ ทั้ง 3 กลุ่มจะทยอยจ่ายเป็นรายอำเภอจนครบค่ะธกส.แต่ละสาขาจะทำการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมปี 2566 นี้นะคะ กรณีเกษตรกรที่ไม่ได้รับเงินชดเชยสามารถสอบถามข้อมูลเบื้องต้นได้ที่เกษตรอำเภอในพื้นที่ที่ทำการเกษตรของท่านในวันและเวลาราชการนะคะ ข้อมูลนี้นะคะทางเพจสวัสดิการทันข่าวก็ได้โพสต์ไว้นะคะ เป็นข้อมูลณวันที่ 11 เมษายน ปี 2566 ค่ะ ส่วนใครที่สอบถามกันเข้ามาในส่วนของเงินชดเชยน้ำท่วมบ้านเรือนที่พักอาศัยที่จ่ายในอัตราครัวเรือนละ 5,000 ถึง 9,000 บาทนะคะ จะทำการจ่ายให้ครบทุกรายทั่วประเทศภายในวันที่ 28 เมษายนนี้นะคะ ใครได้ไม่ได้อย่างไรนะคะ มาแชร์ประสบการณ์นะคะ มาแชร์ข้อมูลดีๆกันได้ใต้คลิปนี้นะคะ ก็ขอให้เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ติดตามของเรานะคะ ที่จะเข้ามาอ่าน หรือมีข้อมูลอะไรอยากสอบถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะคะ เดี๋ยวรวบรวมนะคะ มาทำคลิปหรือมาไลฟ์สดนะคะ หาข้อมูลมาให้ทุกคนเลยค่ะสำหรับข้อมูลดีๆในวันนี้คลิปนี้ต้องจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้จนจบนะคะ ติดตามข้อมูลข่าวสารจากเพจของเรามาตลอด แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ